รองเท้าไว้ด้านซ้ายนะครับ ขยับมารอตรงนี้เลยนะครับถอดรองเท้าไว้ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับสองท่านครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับสองท่านครับ
เดินหน้าครับเดินหน้าครับ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับขยับตามไปเลยครับถอดรองเท้าไว้ด้านซ้ายครับ เหยียบขาไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ สองท่านนะครับ ขยับตามไปเลยนะครับถอดรองเท้าไว้ด้านซ้ายครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ ขยับตามมาเลยครับ
เอา
รอตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ เหยียดขาไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับสองท่านนะครับ
แถวยาวนะผู้ชมนะยังยาวอยู่นู่นเลย อันนี้คนอาบน้ำมนต์เยอะ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับสองท่านครับ
นะ
ขยับตามไปเลยครับถอดรองเท้าไปด้านซ้ายนะครับ
วันนี้คนเยอะท่านผู้ชม ก็เลยบุญเยอะทุกวันแหละฮะวันนี้มีการหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วยแล้วหลวงพ่อกำลังสร้างศาลาการประเรียนศาลาหอฉันและศาลาพักอยู่มูลค่าหลายล้านทีเดียวนะใครมีปัจจัยก็ร่วมท่าน
ต่อแถวเลยค่ะ ไปที่ยาทุกคนรอบนี้นะคะต่อแถวเลยค่ะขอมาดูด้วยค่ะ ต่อแถวเลยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวต่อแถวได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะเขารอรอคิวอันนี้เป็นรอบที่สาม ที่สามที่สี่แล้วนะ
พี่คะขอจิตอาสาผู้ชายหน่อยค่ะที่แข็งแรงช่วยยกน้ำมนต์หน่อยนะคะพี่สวัสดีค่ะ หนุ่มว่างไหม
อืมเดี๋ยวเขามาต่อแถวได้เลยฮะ
ขอแรงผู้ชายช่วยยกน้ำมนต์หน่อยนะคะ
เออเดี๋ยว
ขอแรงวัยรุ่นยกน้ำมนต์หน่อยค่ะ
ข้างบนฮะตามบันไดแล้วฮะเดี๋ยวน้องก็พาไปเชิญเดี๋ยวน้ำมนต์เลยจะมาต่อเหมือนเดิมได้บุญได้บุญ ยกมาอาบเองเลยสบายด้วยเชิญฮะ เอาอีกร้อยถังเลยฮะ
ไม่ใช่ไปยกน้ำมนต์
เออได้บุญด้วย ไปยกน้ำมนต์เองนะผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูว่าเขายกน้ำมนต์กันมาไงนะเนี่ยพาไปดูรอบแถวว่ายาวขนาดไหนแล้วนะเดี๋ยวเขาไปเอาน้ำมนต์ลงมา นี่
ได้ค่ะ
นี่นะเนี่ยผู้ชมเนี่ยเขามาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยกน้ำมนต์มา ยกน้ำมนต์มาเนี่ย น้ำมนต์หมดนะน้ำมนต์หมดเนี่ยน้องเข้ามาหมดแล้วฮะผู้ชม นี่มาเป็นแถวเลยมาเป็นแถวเลยเขาน้ำมนต์มาผู้ชมเห็นไหม นี่นี่นะคนที่เขามาอาบเนี่ยเขารดน้ำมนต์ นะนี่เห็นไหมเขารดน้ำมนต์นี่เขาเอานี่ขึ้นมาที่ผมถ่ายให้ดู นี่
เข้าทีละสองท่านเลยค่ะขยับตามเลยค่ะ มือแล้วเหยียดขาตรงค่ะ
นี่ นะครับนี่บรรยากาศนะ เนี่ยเขายกลงมาเป็นชุดเป็นชุดเลยผู้ชม
เข้าทีละสองท่านขยับตามเลยค่ะ
เนี่ย น้องเขายกลงมา
ถอดรองเท้าไว้ซ้ายมือค่ะ
อ้าวแผนกช้อนมาไหน นี่น้ำมนต์นะ อ้าวต่อได้ต่อได้เลยต่อได้เลยจะอาบก็ได้นะ จะอาบได้เลยนะเนี่ยมาตั้งเลยครับผมตั้งจะอาบน้ำมนต์ต่อได้เลยอาบน้ำมนต์ต่อได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมากอ่าเข้าแถวต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันรอบ
พนมมือแล้วเหยียดขาตรงนะคะ หนุ่มๆอาบน้ำมนต์ถอดรองเท้าไว้ซ้ายมือนะคะ รองเท้าถอด พนมมือแล้วเหยียดขาตรงด้วยนะคะ
อาบน้ำมนต์ต่อครับผู้ชม
นะครับต่อเลยครับสองท่านนะครับ เหยียดขาไปข้างหน้าครับ
นะแถวยังยาวอยู่ผู้ชม
ต่อเลยครับสองท่านครับขยับตามมาเลยครับ
ที่หนังอาบน้ำมนต์วัดหูช้างครับวัดหูช้างนะ อ่าที่บางกรวยนะอยู่จังหวัดนนท์แต่อยู่ใกล้เลยบางใหญ่มานะอยู่เลยบางใหญ่มาโรงเรียนเทพศิรินทร์นะท่านผู้ชมนะ
ขยับมาเราใกล้ๆนะครับนั่งไหวไหม
ขาแค่เจ็บนะคุณแม่
นะครับต่อเลยครับ
นะครับ
พนมมือแล้วเหยียดขาตรงนะคะ ยังไม่เคยไป
ครับต่อเลยครับ สองท่านครับ ครับต่อเลยครับสองท่านครับขยับตามมาเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวให้น้ำมนต์ ไม่ให้อาบให้แต่ให้น้ำมนต์ ผมก็แปลไม่ออกนะ
รองเท้าถอดไว้ซ้ายมือนะคะ
นะครับต่อเลยครับ
เดี๋ยวหน้าพี่เดี๋ยวหน้านิดนึงเดี๋ยวท่านเรียกเออเดี๋ยวหน้าจะเข้าเร็วนิดนึง นะครับเป็นบรรยากาศที่อาบน้ำมนต์นะผู้ชม แถวยังยาวอยู่ท่านผู้ชมแถวยังใช้ได้อยู่เลย นี่นี่นะนี่ที่วัดหูช้างนะวัดหูช้างท่านผู้ชมนะ นี่นะน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์
นะครับต่อเลย
เดี๋ยวหน้าจ้ะ
ขยับตามมาเลยครับ
เดี๋ยวหน้า สองท่าน
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
เหยียดขาเด้อ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
เชิญครับเชิญครับไปเลยครับอ่า ยังอยู่ครับแถวยังยาวอยู่
ครับต่อเลยครับ
ขยับเดินตามเลยค่ะ รองเท้าถอดไว้ซ้ายมือมือแล้วเหยียดขาตรงค่ะ
ครับต่อเลยครับ ขยับตามมาเลยครับ เหยียดขาไปข้างหน้าครับ นะครับต่อเลยครับสองท่านครับ
เข้าทีละสองท่านนะคะขยับตามเลย
อ่าสามท่านได้เลย
นะครับต่อเลยครับ ขยับตามมาเลยครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
เหยียดขาตรงด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
ที่สองท่านเลยนะครับที่สองท่านเลยนะ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
แว่นตาแว่นตา
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับสองท่านครับขยับตามมาเลยครับ
เดี๋ยวเดินตามเลยค่ะเข้าทีละสองท่านนะคะเท้าหมดไปซ้ายมือ
เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
สองท่านนะครับ
เหยียดขาไปข้างหน้าครับขยับมาแล้วใกล้เลยครับ เสร็จแล้วครับต่อเลยครับ ขยับขาไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลยครับ
ขยับเดินตามเลยค่ะสวัสดีค่ะรองเท้าหมดไว้ซ้ายมือนะคะ ลงมือแล้วเหยียดขาลงค่ะ